มามาแล้ว Channel ครับมาตอบข้อกฎบัตรกฎหมายที่พี่น้องถามเขามาในรายการกฎหมายใกล้โตครับเมื่อนี้ครับพี่น้องเพิ่นถามปัญหาข้อกฎหมายมากครับผมท่านอาจารย์เชี่ยวชาญศิริศักดิ์เสนา ขออนุญาตถามครับผมพี่น้องทางบ้านถามเขามาว่าลูกหนี้ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายครับยืมเงินกันแล้วบ่ได้เฮ็ดสัญญาเงินกู้สามารถฟ้องได้หรือไม่ครับท่านครับ
ครับผมพี่น้อง FC รายการมามาแล้วกฎหมายใกล้โตมื้อนี้ขออนุญาตตอบแบบตรงไปตรงมาและก็อยากให้พี่น้องผู้ที่กำลังติดตามรายการเฮาได้ฮู้ได้เห็นว่าการกู้ยืมเงินที่บ่มีหลักฐาน ถ้าบ่เข้าข้อกฎบัตรกฎหมายของเฮาก็บ่สามารถฟ้องร้องได้เพราะว่าตามหลักกฎหมายเฮาแล้วการฟ้องร้องเงินกู้จะต้องมีหลักฐานลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดเป็นสำคัญแปลว่าต้องมีลายมือชื่อผู้ที่กู้เป็นสำคัญแต่ครับพี่น้องครับสมัยคู่มือนี่ระวังให้ดีโดยเฉพาะพี่น้องมักยืมกันทางออนไลน์
ครับ
ทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทาง Messenger อีหยังก็แล้วแต่ครับนั่นแหละครับพี่น้องครับจะถือเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานในการฟ้องร้องได้
อ๋อ ถ้ายืมนะทาง Facebook ทางไลน์มีข้อความยืมนะครับผมถือว่าเป็นหลักฐานส่วนหนึ่ง
ครับ
ในการสามารถไปทำการยื่นฟ้องร้องได้ตามกฎบัตรกฎหมายเนาะ
ถูก
หากพี่น้องมีปัญหาเรื่องของกฎบัตรกฎหมายครับผมสามารถคอมเมนต์นะครับผมติดตาม Facebook นะครับมาแล้ว Channel ทางช่อง YouTube ครับผมท่านเชี่ยวชาญ
ครับ
ฝากกด
ไลค์กดแชร์หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้ตอบทุกคอมเมนต์ครับ
ครับผมแล้วเจอกันครับ